เฌอเบ็ทพาเนี่ย ไม่เอาไม่ให้ซื้อมา
สวัสดีค่ะ อยู่
เดี๋ยวก็ชอบเฌอเบ็ทฟันนี่ วันนี้เรามาตลาดฟูดวันนะคะมาหาของกินแต่ตอนนี้หนูไม่รู้ว่าหนูจะซื้ออะไรดี
ฟันนี่ แต่ก็กินอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่กิน
ออมเล็ตอิ่มยัง
กินไก่
ไก่ไม่อร่อยหรอกลูก ขนมอะไร
กินเจนดี้
ไหนพ่อเธอบอกว่าจะให้ตังไงรอพ่อเธอก่อนเนาะ เฌอเบ็ทรอพ่อไหม แต่แม่อูให้ยืมก่อนคนละร้อย เอาไปซื้อขนม
ไม่มีตังค์นะ
ให้ยืม
ไม่มีตังค์
ก็เดี๋ยวพ่อเธอมาเธอก็ให้ แม่อูคืนไง เอาไหมอ่ะ เดี๋ยวพ่อเอ็มมาก็เอาให้แม่อูไง ได้ไหม เอาไหม เอาไหมเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทเอาไหม แต่ออมเล็ตต้องขอตังค์พ่อให้ได้นะ
ก็เมื่อกี้ป๊าบอกว่าได้
ถ้าเขาไม่ให้อ่ะ
จริงหรือเปล่า
ออมเล็ตต้องหาเงินมาคืนแม่อูนะ ไม่เอาแล้วเหรอ กลัวไม่มีตังค์คืนกลัวพ่อไม่ให้ตังค์ ใช่ไหม แล้วเฌอเบ็ทเอาไหม ไม่เอาเหรอ ไม่เชื่อมั่นในตัวพ่อเลยเหรอลูก ฮะเชื่อมั่นในตัวพ่อไหม หรือว่าไม่เชื่อมั่นในตัวพ่อเลย ไม่เชื่อใช่ไหม <laughs> อ่าเอาไปแม่อูให้คนละร้อย แต่ออมเล็ตคงไม่เอาอีกแล้วแหละเพราะว่าสงสารแม่ใช่ไหม ให้เลยนี่แม่อูให้เลยเอาไหม อุ้ยออมเล็ตก็ไม่เอาอยู่ดีอ่ะ เอาไหมคะ เอาเฌอเบ็ทเอาไหมคะ แล้วถ้าพ่อเอ็มไม่ให้อ่ะ คิดว่าพ่อเอ็มจะให้ไหมพ่อเอ็มจะให้คนละเท่าไหร่
หนึ่งบาท
คิดว่าพ่อเอ็มจะให้เท่าไหร่ออมเล็ต
บาท
สิบบาทซื้ออะไรกินมีไหม
เยลลี่
ไม่มีแล้วเยลลี่อะไรไม่กินนะวันนี้วันนี้คงไม่กินเยลลี่เนาะเอาไปคนละร้อยไป ทำไงคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าไปให้เฌอเบ็ทก่อนแล้วก็ให้ออมเล็ต คิดว่าจะไปซื้ออะไรกัน ไอติมอีกแล้วแพงมากเลยนะลูก อ่า แล้วเฌอเบ็ทจะซื้ออะไรคะ พี่ซื้ออะไรหนูก็จะซื้ออันนั้นแหละค่ะเอาเลยเอาน้องไปด้วยแม่อูรออยู่ตรงนี้นะโอเคไหม อย่าไปนานนะ อ้าวแล้วเฌอเบ็ทกลับมาคนเดียวได้ไงอ่ะลูก ทำไมไม่ไปซื้อเฌอเบ็ทสั่งยัง ขนมเฌอเบ็ทซื้ออะไรอ่ะ แล้วอย่างนี้เฌอเบ็ทไม่ได้กินอะไรเลยนะ เอ้าพี่ออมเล็ตทิ้ง เอาดีๆไปหาร้านไอติมยัง ทำไงอ่ะ เอาดีๆเฌอเบ็ทแล้วเฌอเบ็ทเดินมาได้ไงคนเดียว
หนูอยู่จำได้ มาตัวไหน
ไปเดินหาพี่ออมเล็ตพี่ออมเล็ตเดินหนีเหรอ แล้วเฌอเบ็ทจะกินอะไร
พี่ไม่ละเดินหัวเนี้ยหัวอยู่อยู่ข้างหลังพี่เป็นแล้ว หัวเลยมา
อ้าวสรุปออมเล็ตหายเฉยเลย
ไปเลยนี้
ไปเดินดูพี่เร็ว
ไปด้วยสิ
เอาเฌอเบ็ทไปคนเดียวไม่ได้เหรอ ไป ออมเล็ตไปไหนอะน้องตามหาลูก ทำไมไม่รอน้องด้วยอะ
รู้ไหมวันนี้น้องไปตามลูก
อันเนี้ยน้องเดินมาน้องบอกหาพี่ออมเล็ตไม่เจอพี่ออมเล็ตทิ้ง เอาไงเนี่ยฮะ สรุปพี่ออมเล็ตทิ้งหรือเปล่าลูกทิ้งเหรอ ออมเล็ตใจร้ายจังเลยอ่ะเอาไงอ่ะ ทำไมยังไงออมเล็ตไปไหนมาสรุปออมเล็ตไปไหนมาเอ่ยฮะ สรุปออมเล็ตไปไหนมาคะ ไปร้านไอติมหรือเปล่าพี่ออมเล็ตได้ไปร้านไอติมไหม
ไปได้ที่อยาก
หรอ
แล้วที่แบบก็เอาไปก็เห็นที่เป็นเดินตามมาอยู่
อ้าวเหรอ
เดินไปฝั่งนู้นเพื่อจะไปซื้อเป๊ปซี่ก็เห็นน้องหายไปเลย
อ้าวหายไปไหนอะเฌอเบ็ทอย่าเล่นน้ำน้ำสกปรกทั้งนั้นแหละเฌอเบ็ทไม่เอาอย่าทำแบบนี้
ไอ้ซื้อแบบซี่
อ่ะไปซื้อเป๊ปซี่ตามพี่ออมเล็ตอีก
แล้ว
ไปตามน้องไปออมเล็ตเดี๋ยวน้องหาย
หลงทาง
หลงทางพาน้องไปเลย
เห็นหน้า
เฌอเบ็ทรู้ไหม อย่าแกล้งพี่ไปเร็วๆเนี่ยตรงนี้เอง โทรหาพ่อเอ็มเร็วเสร็จยัง บอกว่าจะกลับบ้านแล้ว เกินสิบนาทีแล้ว โทรหาพ่อเอ็มเร็วๆแม่อูอยากกลับบ้านแล้ว แม่อูให้ออมเล็ตโทรหาพ่อเอ็มนะคะ เพราะว่าไปคุยธุระกับเพื่อนสักพักแล้วยังไม่กลับมาเลย ตังเหลือเท่าไหร่ละ
เสร็จแล้วเหรอ ป๊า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 จะกลับแล้วป๊าป๊าจะกลับแล้ว
เราทิ้งไว้ที่นี่นะบอกเขา ไม่มีตังค์
ป๊าซื้อหมา ได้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 
ไม่ จะกลับบ้านแล้วเร็วๆเสร็จยัง
ได้ซื้อหมาเร็วๆรีบมาซื้อหมาเร็วๆ
ไม่เอาไม่เอาไม่ซื้อ
โอเคโอเค
ไปดูน้องจะลูกน้องอยู่ไหนแล้ว พ่อเอ็มเสร็จยัง
ไม่บอกว่าจะซื้อหมา
มาแล้วมาแล้วเต้าอ้วนมาแล้ว
โกเก้โกเก้โกเก้
อ่ะ เก็บค่ะคืนเหรอคะ
เอาไว้ไหนอ่ะ
อันนี้คืนหรือเปล่า มีไหม
หนูไม่มีกระเป๋า
เอาหนังยางรัดไปทีหลังอะเอาเลยมีหนังยางไหม <laughs> แล้วทำไมไม่กินไอติมอ่ะลูก เปลืองตังค์แพง
ซื้อแค่วิปครีมเอาใหม่ยังไม่ได้ถามพี่เขาว่าซื้อแค่วิปครีม
ไม่ต้องกินแล้วมาก็กินทุกรอบเลย
วิปครีมอร่อยมาก
รีบกินนะเอาขึ้นรถไม่ได้นะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เร็วๆค่ะ
เอาคุณรถได้
ไม่ได้ค่ะทิ้งเลยค่ะ
ได้
เร็วหน่อยนะ
มา ป้าป๊าอยู่ตรงไหน
โทรตามพ่อเอ็มนะ
ป๊าป๊าป๊าอยู่ตรงไหน ป๊าอยู่ตอนไหนคะ ป๊าอยู่ข้างบน ป๊าอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยพูดแบบ
ไม่ต้องไม่ต้องออมเล็ต เออเดี๋ยวเขาก็ลงมานั่นแหละ นั่งรอแป๊บหนึ่ง
นี่คุณพ่อรับสายมันทำไมอ่ะ
ทิ้งออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไว้ที่นี่นะ
หนูโทรหาให้ไปทางหนู
เออแม่อูจะไปรอที่รถนะโอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ หลับเลย